สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง D.I.Y By Nano Channel นะคะ วันนี้นะก็จะมาพาทุกคนทำเหรียญโปรยทานเป็นลายน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ซึ่งลายนี้นะคะนะก็ได้รับการต่อยอดมาจากถุงทวีทรัพย์นั่นเองนะคะ ก็จะเน้นสีสันสดใส แล้วก็รูปแบบที่น่ารักกว่าเดิมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูอุปกรณ์และวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ริบบิ้นสีแรกนะคะที่นาจะใช้ก็จะเป็นริบบิ้นสีขาว นาจะตัดมาที่ความยาวประมาณ 58 เซนติเมตรจำนวนทั้งหมด 4 เส้นนะคะ แบบนี้ ส่วนริบบิ้นสีที่ 2 นะคะ นาก็จะใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ สีตามชอบค่ะ วันนี้นาเลือกเป็นสีเหลืองนะคะ แบบนี้ และนาก็จะมาแบ่งหน้ากว้างออกให้เหลือ 7 มิลนะคะ ส่วนที่เป็นฝั่ง 7 มิลนี้นะคะ เราจะใช้ในการทำตัวนะคะ ส่วนด้านที่เป็นด้านเล็กแบบนี้นะคะ เราจะไม่ทิ้งนะ เราจะมาทำเป็นโบกันค่ะ นะขออนุญาตแบ่งแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวกันค่ะ เมื่อเราแบ่งหน้ากว้างของริบบิ้นออกมาแล้วนะคะ เราก็จะตัดมาที่ความยาว 58 เซนติเมตร เท่ากับเส้นสีขาวเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาแบบนี้นะคะ เอาเส้นสีขาววางลง เส้นสีเหลือง ทับแบบนี้ค่ะ เราจะทำเป็นคู่ๆไปนะคะ สีขาววางไว้ข้างล่าง สีเหลืองทับอยู่ข้างบน แบบนี้นะ ให้ปลายเสมอกันแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ จับปลายริบบิ้น พับลงมา โดยให้ปลายนะคะ เหลื่อมกันเล็กน้อยประมาณ 2-3 เซนติเมตร แล้วเราก็พับให้เกิดรอยเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำเส้นยาว เส้นที่เป็นด้านยาวนะคะ แบบนี้เอาไว้ข้างบนก่อนทำการขึ้นฐานค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นมา1คู่ นะคะ คู่ที่2ของเส้นของคู่ที่1คู่ที่3ของเส้นของคู่ที่2คู่ที่4ของเส้นของคู่ที่3และ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องของคู่ที่1แบบนี้ค่ะ นี่นะเราก็พยายามจัดให้เส้นสีเหลืองนะคะ อยู่ตรงกึ่งกลางของเส้นสีขาวแบบนี้ค่ะ เราจะสามารถใช้ เทปใสเป็นตัวช่วยก็ได้นะคะ แล้วก็เอาเทปใสมาติดไว้แบบนี้ เมื่อได้ฐาน4แบบนี้แล้วนะ เราก็จะมาขึ้นฐาน8เราจะหยิบริบบิ้นมา1คู่นะคะ พาดเฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ คู่ที่2พาดเฉียงขึ้นไป คู่ที่3คู่ที่4พาดเฉียงขึ้นไปพร้อมกับสอดล็อกริบบิ้นที่ช่องนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นลายเดียวกับ ลูกส้มนะคะ ก็คือจับริบบิ้นมา1คู่ คู่ที่2ทับเส้นของคู่ที่1คู่ที่3ทับเส้นของคู่ที่2คู่ที่4ทับเส้นของคู่ที่3ได้ด้านบนทั้งหมด4คู่แล้วนะคะ ให้เราจับคู่แรก ปล่อยลง คู่ถัดมานำขึ้นมาทับ คู่แรกปล่อยลง คู่ถัดมา นำขึ้นมาทับ ทำไปเรื่อยๆนะคะ คู่แรกปล่อยลง คู่ที่สอง พาดขึ้นมาทับ คู่แรกปล่อยลง คู่ถัดมา นำขึ้นมาทับ แบบนี้นะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้ไม่มีริบบิ้น ให้เราพาดขึ้นมาแล้ว เราก็ปล่อยคู่แรกวางลง ก็จะเหลือตรงนี้3คู่นะคะ เราจะหยิบคู่แรก คู่ที่1นะคะ สอดเข้าช่องแรกตรงนี้ค่ะ คู่ที่2สอดเข้าช่องเดียวกับ เส้นของคู่ที่1นะคะ แต่เบี่ยงปลายริบบิ้นออกช่องถัดมาค่ะ คู่ที่3สอดเข้าช่องเดียวกันกับคู่ที่2นะคะ แต่เบี่ยงปลายริบบิ้น ออกช่องถัดมาตรงนี้ค่ะ เราก็ จัดริบบิ้นให้กระชับนะคะ เราก็ทำการพลิกกลับด้านค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นมาทั้งหมด4เส้นนะ เส้นแรกทางฝั่งขวามือนะคะ สอดอ้อมไป3พาดลงตรงนี้นะ แล้วก็เส้นแรกทางฝั่งซ้ายมือจับขึ้นมา ให้ได้4เส้นเหมือนเดิมนะ คู่แรกทางฝั่งขวา พาดอ้อมไป3เส้น คู่แรกทางฝั่งซ้ายนำขึ้นมา ขวา ลอดอ้อมไป ซ้ายหยิบขึ้นมา ขวาลอดอ้อมไป ซ้ายหยิบขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ ขวาลอดอ้อมไป3แบบนี้ค่ะ เราก็จะเหลือริบบิ้น3คู่แล้วนะคะ ให้เราหยิบริบบิ้นเส้นแรกทางฝั่งขวานะคะ สอดออกช่องแรกตรงบริเวณนี้นะ อุ้ย อย่างนี้นะคะ ช่องตรงนี้ คู่ที่2นะคะ ก็จะสอดเข้าไปในช่องเดียวกันแต่เบี่ยงปลายริบบิ้นออกช่องถัดไปค่ะ คู่ที่3สอดริบบิ้นเข้าช่องเดียวกับคู่ที่1คู่ที่2และเบี่ยงปลายริบบิ้นออกช่องถัดไปค่ะได้แบบนี้นะ เราจะมาทำการใส่เหรียญค่ะ เราจะใส่เหรียญที่ขั้นตอนนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เหรียญทีหลังก็ได้ค่ะ เราจะใส่เหรียญไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็มาสอดเก็บก้น1รอบค่ะ แล้วก็จะสอดไปตรงๆ แบบนี้นะ เขาก็จะมาออกช่องนี้ค่ะ โดยเขาก็จะผ่านริบบิ้นทั้งหมด3คู่นะคะ คู่ที่1 คู่ที่2 คู่ที่3นะคะ เขาก็จะมาออกช่องนี้ แล้วก็ดึง เส้นถัดมาก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะสอดริบบิ้นไปตามแนวของเขาเลยนะทำให้ครบทั้งหมด8คู่เลยค่ะจับดึงให้แน่นๆกระชับกระชับนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าเขาแน่นและกระชับแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อมาสอดเก็บตรงหัวส้มนะคะ ก็หยิบริบบิ้น สอดเข้าไปตรงๆเลยค่ะ ตามแนวของเขาเลยนะ ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะมาทำในส่วนของจุกพัดกันนะคะ นาจะใช้ริบบิ้นสีขาวทั้งหมด2เส้น และเส้นสีเหลือง1เส้นนะคะ ตัดมาที่ความยาวประมาณ 18 เซนติเมตร นาลืมแจ้งนะคะ เส้นสีเหลืองเนี่ย นาจะแบ่งหน้ากว้างออกมาที่ 10 มิลค่ะ หรือว่าท่านใดไม่สะดวกก็ไม่จำเป็นต้องแบ่งก็ได้นะคะ เราจะใช้เทปใสนะคะติด แบบนี้ค่ะ ให้เส้นสีเหลืองนะคะอยู่ตรงกลางนะ นะต้องยึดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าริบบิ้นเขางอได้นะ นี่เราก็ยึดไว้ เราก็เล็มออกนะ ได้แบบนี้ เราก็จะมาพับ ให้เป็นจุกพัดค่ะ ก็พับกลับไปกลับมานะ ถ้าเหลือเราก็ตัดออกนิดนึงนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดข้างออกเล็กน้อยนะคะ นี่นะ เขาก็จะได้เป็นออกสีทูโทนแบบนี้ เราก็จะมาใช้กาวร้อนนะคะติดตรงนี้ค่ะ ทาลงไปนะ แล้วก็ใช้นิ้วกดไว้นะคะ ระวังร้อนนะคะทุกคน ได้แบบนี้ เราก็จะทากาวไปที่จุกส้มค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ติดลงไป ให้ได้แบบนี้นะคะ รอจนกว่ากาวจะแห้งค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำในส่วนของโบกันนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้เศษริบบิ้นที่เรามีอยู่แล้วนะ นำมาทำโบค่ะ สวยด้วยแล้วก็ประหยัดด้วยนะทุกคน ได้แบบนี้ พักไว้ก่อนนะ ต่อมาเราก็จะใช้ดิ้นสีเงินนะ ขมวดเป็นโบนะ แบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาใช้ ลูกปัดนะคะ เป็นลูกปัดอะไรก็ได้ที่เรามีนะทุกคน แต่ว่านามีอันนี้นะก็จะใช้เป็นอันนี้นะ แบบนี้ เอาสีอะไร สีแดงดีกว่าเนาะ เป็นสีแดงดีกว่า สอดเข้ารูนะคะ แล้วเราก็ใช้ลูกปัด เงินนะคะ อันนี้นาใช้ขนาด 4 มิลค่ะ สอดเข้าไปแล้วก็ขมวดปมนะ ทำทั้งสองเส้นเลยนะ เส้นฝั่งนี้ด้วย ก็ร้อยลูกปัดเข้าไปนะ แล้วก็ใส่ ลูกปัดเงิน แล้วก็ขมวดปมค่ะ เราก็กะระยะนะคะให้เขา อยู่ในแนว เท่าๆกันนะ ได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เรา ทากาวไปที่โบเล็กน้อยนะ แล้วก็เอามาติดค่ะ ให้อยู่กึ่งกลางนะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ติดกาวไปที่จุกพัดนะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาโบนะคะติดลงไป ใช้กรรไกรนะคะ ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกมาเลยค่ะ แล้วก็ใช้เป็นเรซิน ดอกไม้นะคะ ติดลงไปทับไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ